อาม่า วันนี้มากินห่อเจี๊ยะไหม ฮะ
หอเจี๊ยะมั่งหมอเจี๊ยะมั่งทำไม
อ้าวเหรอ และอร่อยปะวันนี้มาเจี๊ยะอะไรเนี่ย ฮะ
เจี๊ยะมีอร่อยอร่อยอร่อย
เหรอแล้วใครเลี้ยงอ่ะ
ตอนแหลตอนแหล
ใครเลี้ยงใครเลี้ยง
อาม่าเลี้ยงใช่ปะ
ใครเลี้ยง
อาม่าเลี้ยง
ใครเป็นคนจ่ายตังค์มื้อนี้
มึงถามว่าอะไรกูนักเรียนใคร
อาม่าจ่ายตังค์
เอาไม่ใช่อาม่าจ่ายเหรอ
มึงมาตอแหลนะตอแย
เอ้านึกว่าอาม่าจ่ายตังค์ อาม่ามีตังค์จ่ายปะเนี่ย มีตังค์จ่ายปะ
เออไม่มีกระจับ
มาไม่มาไม่มีตังค์จ่ายไปล้างชามเลยนะ
สวยอ้วนเลยไปสวยอ้วนไป
ตอแหล ตอแหลตอแหล
อาม่าอร่อยไหมเนี่ย ตกลงวันนี้กินอร่อยไหมหอเจี๊ยะปะ
หมอเจี๊ยหมอเจี๊ย
อ้าว หมอเจี๊ยะ
ดูกระบะกินติดปากอ่ะ
หมอเจี๊ยะ
น่ารักอ่ะเป็นไง
มา
ถ่ายรูปสิ
มา
ดูถ่ายกูหน่อยเถอะ
มา bye bye หน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อย
มึงตอแหลนะกัน
บายบ
เร็วเร็ว bye bye ก
ตอแหล
าย
ล้องหน่อยเร็ว
เออตอแหลตอแหล
บายบาย
ตอแหลมันบาป
bye bye กล้องหน่อย
บายบาย
bye bye เร็ว bye bye
มึงเจียไม่สั่งตอแหลวะเฮ้ย
เฮ้ยบริษัท เฮ้ยวันนี้มากินเพื่ออะไรวะฉลอง